สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่เพื่ออ่านดวงชะตาชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆรับไป สิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน ขอให้ท่านนั้นรับแต่พลังงานดีๆไว้นะคะ สิ่งใดที่เป็นคำเตือนก็อย่าวิตกกังวลเกินเหตุนะคะ แค่ให้ท่านนั้นระวัดระมัดระวังในการใช้ชีวิตยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าในคลิปนี้นะคะ ผู้อ่านผิดพลาดพลั้งไปประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะพูดผิดพูดถูก หรือเสียงขาดหายจากอาการป่วยค่ะ อ่า เราก็มาฟังดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ท่านใด แย่ๆนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ท่านจะเริ่มเห็นช่องทางการเงินขึ้นมาแล้วค่ะ จับงานด้านใดการเงินก็จะมาดีขึ้นในหลายทางนะคะ บางท่านมีโอกาสได้รับสิ่งของมีค่า ได้รับมรดกจากครอบครัว หรือแม้แต่การแบ่งปันหุ้นส่วนลงทุนผลกำไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสใหม่ๆ หยิบยื่นเข้ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการเงินนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ คุณมีเงินรอบตัวจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ลงทุนทำสิ่งใดนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะไปร่วมสังสรรค์ ทำให้คุณนั้นเจอ connection ใหม่ๆ มีความมั่นคงทางใจ มีความมั่นคง มี connection ทางการงานที่มั่นคงนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณนั้นเป็นคนที่มีไอเดีย มี connection ในการทำงานที่ดีค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ บางท่านอาจจะปลีกวิเวก เพื่อไปถือศีล หรือไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือแม้แต่บางท่านก็ ปลีกไปอยู่ตัวคนเดียวเพื่อตกผลึกทางความคิดนะคะ จนบางทีนะคะ คุณนั้นมีไอเดียในการทำงานจากการที่คุณมีโอกาสได้พักใจไปอยู่คนเดียวค่ะ บางท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็อาจจะมีพลังงานของคนที่เป็นแม่ หรือบางคนก็อาจจะตั้งท้องจริงๆก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ มีโอกาสที่คุณจะตั้งท้องตั้งครรภ์ ก็ขอให้คุณนั้นลองตรวจดูนะคะ บางท่านนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางท่านก็เป็นเจ้าของกิจการ หรือในหลายๆท่านนะคะ เป็นทั้งการงานประจำที่ตำแหน่งมั่นคงนั่งโต๊ะ และก็เป็นเจ้าของกิจการ มีงานหลายด้านหลายทางค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณนั้นมีปัญหา หรือมีการถกเถียงมีปัญหากับคนรอบข้างหรือคนในที่ทำงานนะคะ เร็วๆนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาได้และตกลงกันได้ในที่สุดค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายท่านที่ลงทุนทำสิ่งใดไปนะคะ กำลังรอดูผลนะคะ ว่าผลกำไรของคุณจะไปในทิศทางใดนะคะ บางท่านการเงินที่ลงทุนอาจจะหยุดชะงักนะคะ มีการตกลงเบิกจ่าย หรือการจ่ายเงินนะคะ ก็จะล่าช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ในที่สุดค่ะท่านก็จะได้รับตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ ก็ขอให้ท่านเผื่อเวลาสักนิดนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางท่านได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทำในสิ่งที่ท่านนั้นไม่มีประสบการณ์นะคะ ท่านจะเรียนรู้และทำได้อย่างดีค่ะ หรือบางท่านนะคะ ถ้าหากว่าคิดลงทุนทำการสิ่งใดใหม่ๆนะคะ ขอให้ท่านนั้นศึกษาข้อมูลให้ดีค่ะ มีโอกาสที่ท่านจะสามารถทำได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ แต่อย่าเพิ่งทำสิ่งใดที่ท่านยังไม่มีความรู้พอนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการคอนเน็กชันกับผู้คนเกิดปัญหานะคะ ท่านจะสามารถตกลงได้ด้วยการเจรจาด้วยความจริงใจค่ะ การค้าการขายหรือกิจการของท่านนะคะ ช่วงนี้ถ้าหากถ้าหากว่าเกิดปัญหา ท่านสามารถขอความช่วยเหลือจากคุณแม่หรือผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นดังคุณแม่นะคะ ก็คือเป็นคนใจดีมีเมตตาหรือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเรานะคะ ให้ท่านขอให้ท่านนั้นขอคำปรึกษาให้ท่านช่วยเหลือได้ค่ะ แต่คุณนั้นเป็นคนมีความสามารถหลายด้าน สุดท้ายแล้วในความพยายามของคุณ คุณจะทำได้จนสำเร็จค่ะ บางท่านช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกดิ่งดาวนะคะ จากคำพูดของบางคนที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกทุกข์กุ้มเป็นกังวล หรือน้อยใจนะคะ ก็ขอให้คุณนั้นปรับจูนพลังงานนะคะ บางท่านนะคะ ที่กำลังเริ่มตั้งครรภ์เป็นคุณแม่นะคะ ท่านก็อาจจะดิ่งดาวจากการที่ฮอร์โมนของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ บางท่านถึงกับนอนไม่หลับค่ะ เป็นความเครียดจากการงาน อาจจะเครียดจากงาน เครียดจากสังคม หรือบางท่านนะคะ ได้รับข่าวการสูญเสียค่ะ อาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวที่คุณได้เลี้ยงไว้นะคะ เจ็บป่วยและสูญเสียได้นะคะ ก็ขอให้ดูแลกันดีๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านที่ร่วมหุ้นลงทุนกิจการของคุณเริ่มขยับขยาย ได้ผลกำไรเห็นผลกำไรดีขึ้นค่ะ ตอนนี้คุณมีพลังความมั่นคง การประสบความสำเร็จ บางขั้นได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง พร้อมทั้งขึ้นเงินเดือน บางท่านลงทุนทำสิ่งใด กำลังรอดู ผลกำไรนะคะ บางท่าน ตกลงเบิกจ่ายเงินนะคะ ขอให้ท่านนั้น เผื่อเวลานะคะ เพราะว่าการตัดสินใจจ่ายเงินที่ท่านได้ตกลงกันไว้ อาจจะได้รับล่าช้า แต่ในที่สุดก็จะได้รับนะคะ เนื่องจากดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ผู้อ่านก็พยายามอ่านให้ครอบคลุมกับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอให้ท่านนั้นลองโน้มพลังงานดูนะคะว่าพลังงานนี้จะเข้าไปในทิศทางใดของดวงชะตาท่านนะคะ การงานการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะกำลัง เริ่มมั่นคงและเติบโตค่ะ จับงานหลายทางหลายด้าน เงินก็เข้ามาในทุกทิศทางค่ะในช่วงนี้นะคะ ในด้านความรักคนโสดนะคะ คุณจะพบรักจาก เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ บางท่านก็ให้ระวังคำพูดนะคะ คำพูดอาจทำให้เรานั้นรู้สึก ผิดพ้องหมองใจกันได้ค่ะ หรือท่านที่เป็นคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านเหนื่อยจากการงานนะคะ มีโอกาสที่ท่านอาจจะหลุดปากหรือพูดคำพูดสิ่งใดไป หรือคู่ของท่านนะคะ พูดสิ่งใดที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกดิ่งดาวได้นะคะสำหรับคนที่เป็นคุณแม่นะคะ ก็ขอให้คุณนั้นรักษาดูแลสุขภาพนะคะ อาจจะมีอาการนอนไม่หลับจากการที่ฮอร์โมนของคุณเหวี่ยงขึ้นลงนะคะ ลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ถ้าว่า ท่านรู้สึก เครียดและนอนไม่หลับนะคะ ในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ผู้อ่านถือว่าท่านเป็นคนที่มีดวงชะตาดีอยู่ในทิศทางที่กำลังเติบโตและดีขึ้นค่ะ ก็ขอให้ท่านรับพลังงานดีๆไปทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังการทำนายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากว่าผู้อ่านผิดพลาดสิ่งใดไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ